สิงห์เหนือครับสกลนครแดงเสือใต้ก็มุมน้ำเงิน ดูการยืนเรียครับไม่แน่จริงไม่วาง เดิมพันข้างละหกพันบาทครับ นะครับ
ยังยกไปยกไปยังยกเข้าไป
เงินทองของนอกกายหาได้ก็เกือบตาย หาไม่ได้ก็เกือบตาย ดูการล็อกในครับ ใช้ช่วงชกที่ ยาวให้เกิดประโยชน์ได้หรือเปล่า วางแข้งซ้าย ว่าไงครับเพชรรุ่งเรือง
เย้ สับไปเรื่อยสับไปเรื่อยสละสับไปเรื่อย โยกไปสับไปดิ
โอ้โห แม่เอาละ อ้าว แม่ นะครับได้ ไปไม่ลามาไม่ไหว โอ้โห จังหวะเกี่ยวครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่าใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์ ดูภาพ slow motion ครับนี่นี่นี่
ทางมันไม่ดีไปแล้ว
โอ้โห